ไม่ โอ้ไม่มีเธอ โอ้ไม่มีเธอ อยากเจออยากเจอ โอ้ไม่มีเธอ โอ้ไม่มีเธอ เธอไม่มีใจ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ ไม่ ไม่ มีเธอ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 ไม่มีเธอเธอมีคนใหม่ เธอมีคนใหม่ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ มันไม่มีเธอ เธอไม่มีใจ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ ไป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 จะไปกับใครไปไปไปกับไปไกลไกลไปโวยวายไปกับวันตะวายไปกับใครไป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 โอ้ไม่มีเธอ เธอควงคนใหม่ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ มันเลยต้องเธอ ทำไมต้องร่วมใจ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ มีจียังไม่มาจีจีจีก็ไม่ยอมกลับมาปืนจ่อปืนจ่อไม่มาจ่อจ่อจ่อก็ไม่ยอมรักกันสักตายจะมาเป็นสักตายฉันละสักตายใจกันโอ้ไม่มีเธอ โอ้ไม่มีเธอ คงไม่ได้เจอ เพราะไม่มีเธอ ไม่มีเธอ เธอไม่มีใจ อยากไปก็ไป ไปไหนก็ไป
ท่าเต้นเมื่อกี้ยากไหมคะ
ยากมากครับ
เราให้แต่ละคนแนะนำตัวดีกว่าพาราด็อกซ์เป็นใครบ้างเนี่ย ใครเป็นใครบ้าง
เอาเลยเอาเลยครับที่สองเนี่ย
ต้องมองกันก่อนว่าใครเป็นใครใช่ป่ะ
ใช่ครับ
รู้ไหมเนี่ยว่าใส่หน้ากากใคร เอานี่ถอดหน้ากากดีกว่าแต่ละคนถอดก่อนดีกว่า ดูน้องแจ็คเหมือนยังไม่ได้ถอดนะคะ หน้าเหมือนพี่ต้าเลย
นี่บอยครับ
อ๋อเหรอโอเคเอาวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับทั้งสี่หนุ่มสักนิดหนึ่งละกัน เจเจก่อนละกัน เจเจเป็นคนชอบเต้นมาก มาข้างหน้านิดนึงเจเจอย่าถอยหลัง อย่ากลัวพี่ด้าเข้าใจไหมอย่ากลัวพี่เข้าใจไหมโตขึ้นเจเจต้องเจอผู้หญิงอะไรแบบนี้ เราต้องฝึกไว้ก่อนเข้าใจไหมคะ โอเค เจเจเป็นคนที่ชอบท่าเต้น
ครับ
ท่าเต้นเมื่อกี้เจเจบอกยาก
ยากครับ
แต่ทุกทีเนี่ยเพื่อนๆลงความเห็นว่าเจเจเต้นได้ดีกว่านี้ถ้ายากกว่านี้เจเจก็มี
มีครับ
เต้นให้ดูได้ไหมคะ
ได้ครับ
1 2 3
มีเพลง
ต้องมีเพลงเหรอคะ
เดี๋ยว
อ่ะขอเพลงขอเพลง
พี่ แจ็คจะ beatbox นะ
โอเคแจ็ค beatbox นะ1 2 3
โอเคยัง
เต้นดีจังเลยยังโอเค เจเจเบาไปพี่อยู่ฝั่งนี้พี่ไม่เห็นพี่ขอแรงกว่านี้ได้ไหมมันไม่สะใจเจ๊เลยหันมาทางเจ๊หน่อยหันมาทางเจ๊1
ได้
2 3 โอเค
วันนี้
พี่
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่หนู
หน้าพี่นี่ไปเยอะมากเลยนะ
เขาหมายถึงเด็ก
อ๋อเด็กๆนะฮะ
เด็กๆเด็กๆโตไหม
ๆอ๋อรุ่นเรานันทิดาแก้วบัวสาย
นึกว่าพี่ อ๋อครับผมครับ
นันทิดาท่านอนหงายนี่ตรงนี้
เขาก็สรรหาคำมาพูดอยู่ร่ำไปอ่ะ
นี่อาถามโบ๊ทก่อนโบ๊ทเล่นหนังเรื่องนี้ด้วยเจอกับเด็กๆเป็นไงบ้างคะคุณโบ๊ท
ครับ น้องโบ๊ท
ก็เหมือนเป็น เกรียนรุ่นก่อนหน้านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเราสอนความเกรียนให้น้องๆไหม
ไม่ต้องเป็นฮะ
อ๋อนี่
เรื่องพวกนี้มันมากับลมและธรรมชาติ
โอ้โห มากับลมและธรรมชาติ
การที่โบ๊ทสูงขนาดนี้โบ๊ทได้เกรงใจพี่ตั๊กบ้างไหมคะ
มาที่คุณตั๊ก
เดินขึ้นเวทีอะไรกันเนี่ยสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ย
พี่ตั๊ก
แขกเหรื่อเข้ามากันเต็มเลยเนี่ยนี่ก็เดินเพ่นพ่าน
เดี๋ยว พี่ตั๊กพี่ตั๊กพี่ตั๊กกินยายังกินยายังกินยายัง
ยังครับผม
อ๋อนะ กินยากินยา
นี่ก็เดินเพ่นพ่านตลอดเลยเนี่ย
ทีมงานขอยาด้วยแล้วก็ระงับสติอารมณ์พี่ตั๊ก
ตัวสารระเหยนี่นะ
พี่ตั๊กมาดิพี่ตั๊กในฐานะพี่ตั๊กเองเป็นเกรียนรุ่นพี่
ครับ หุ่นเธอนี่นะแน่นมากเลยนะเนี่ย
รากฐานมั่นคงค่ะเข้าใจไหมพี่ตั๊กพี่อยากลงแน่นๆอย่างนี้ไหม
แต่สวย อะไรฮะ
อยากลงแน่นๆอย่างนี้ไหม
เธอนี่ก็ยั่วยวนพี่ตลอดเลยนะ สวัสดีครับคุณแม่เอิบใช่ไหมครับแฟนคลับผมคนแรกครับผม
โอ้ตายแล้ว
แฟนคลับรุ่นแรกเลยฮะตั้งแต่สมัยหนังเรื่องลองตาและแป๊บ
ค่ะ โอ้โห
ยังจำได้เลยนะฮะคุณแม่ แฟนคลับรุ่นแรกเลยแม่ผมนี่โอ้โหเต้นเก่งมากเลยนะฮะเท้าไฟ
อันนั้นยายผมฮะ
อะไรฮะ ยายเองเหรอ
ครับผม
ไม่บอกตั้งแต่แรกวะ
พี่ตั๊ก
ใครจะไปรู้เนี่ย
ในฐานะพี่ตั๊กเนี่ยเป็นเกรียนรุ่นพี่เลยเป็นยุคบุกเบิกของความเกรียน
ครับ ใช่ครับผม
มีอะไรอยากบอกน้องๆไหม
อยากจะบอกไหมฮะสิ่งแรกเลยนะฮะที่อยากจะบอกกับน้องๆเลยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
คือผมเองเนี่ย ไปถ่ายหนังเรื่องนี้มานะฮะ
ค่ะ
แล้วผมก็นอนที่เดียวกันด้วยโรงแรมเดียวกันชั้นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับถ่ายหนังกันเสร็จแล้วนะฮะ หน้าห้องนะครับเดินกันซอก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 
คืออะไรเดินกันซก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 เนี่ยคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับผมเที่ยงคืนแล้วก็ยังเดินกันซอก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 
ผมไม่ว่าอ่านบทงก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  อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเด็กพวกนี้นะฮะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มทำอะไรกันอยู่นะครับผม
ฉันรู้
ทำอะไร
แต่ฉันบอกไม่ได้
แหม ทำเป็นสงบเสงี่ยมพวกเองเนี่ย
ก็ท่องบทนั่นแหละพี่
ครับ น้องๆเขาน่ารักครับผม
และเกรียนรุ่นพี่ตั๊กกับเกรียนรุ่นใหม่
ขยัน อะไรฮะ
เกรียนรุ่นพี่ตั๊กกับเกรียนรุ่นใหม่
สู้ไม่ได้หรอกครับผม
อ๋อเหรอรุ่นพี่ตั๊กสู้ไม่ได้เหรอ
สู้ไม่ได้เลยฮะ
แม้กระทั่งการออกสเต็ปล่ะ
โอ้โห step ใช่ไหมฮะ
ใช่
step หมายถึงการเต้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ปัญหาครับผมผมมากับจัสตินบีเบอร์ครับผม
อยาก
ฉันคือนิกกี้มินาจ
ให้เกรียนรุ่นพี่โชว์รุ่นน้องหน่อยว่าสเต็ปที่เก๋ต้องเป็น
จัสตินบี
เฮ้ย
ยังไง
เบอร์
เฮ้ยตักพี่ตักคนเดียวเดี๋ยวฉันไม่ยุ่งด้วย
พี่ตาเนี่ย
นิดหนึ่ง
อะไร
ลงเรือลำเดียวกันแล้วเนี่ย
เอานะทั้งคู่เลย
ช่วยกันหน่อยนะ
เรียนทั้งคู่ แหมสมัยคุณอยู่
อย่าเอ็ดไปสิไอเขา
สมัยอ่ะขอเรียนรุ่นพี่โชว์สเต็ปค่ะ
โค้ดด้วยมาโค้ดเรา
ยังไม่หยุดอีกคุณเหนื่อย ยังไม่หยุดอีก
เดี๋ยว ไม่ต่างอะไรกับงานรำวงเลยอ่ะเหมือนรำวงตามงานวัดภูเขาทองอะไรอย่างเงี้ย
สุดยอดเลยนะฮะสเต็ปการเต้นนี่
ทำไมคะ
เหมือนกับโคโยตี้บางเสล่มากเลยฮะ แต่ว่าเต้นดีฮะเต้นดีเต้นดีจริงๆ
แบบไหนมากที่สุดถ้าต้องเลือกทั้งสี่หนุ่มรวมถึงพวกกับก็ได้อ่ะพี่มาเดี่ยวด้วยก็ได้หรือจะให้เลือกเรียนรุ่นพี่ก็ได้ในเนี้ยถ้าจะต้องเลือกหนึ่งคนนิวจะเลือกใครคะ
มิวเหรอคะมิว
ใช่
เฮ้ยเลือกพี่โบ๊ทเถอะ
ไหนคุณโฆษณาตัวเองสิคุณตั๊กคุณต้องโฆษณาตัวเองสักนิดหนึ่ง
ผมเหรอฮะ
ค่ะ
ไม่น่าจะเป็นโฆษณาคนอย่างผม ส่งอะไรมาให้พูดเนี่ย
บิวเลือกใครดีหนึ่งในเนี้ยที่จะต้องถ้าจะต้องเลือกจริงๆ
ก็ถ้าพูดถึงความเกรียนก็ต้องยกให้พี่ตั๊ก
พี่ตั๊กนะ
ใช่
ในงานเลือกพี่ตั๊กเลย
และความหล่อล่ะครับน้องเลือกใครฮะ
ถ้าความหล่อต้องยกให้พี่โบ๊ทอย่างเดียวนะคะ
ตั๊กบริบูรณ์คุณชิดซ้ายค่ะ เชิญคุณเข้าห้องน้ำได้เลย
หนู พูดความจริงนะ
พูดความจริงด้วย
แล้วดันยืนใกล้มันด้วยนะ
เห็นถึงความแตกต่าง
ตัวเตี้ยเป็นตอหม้อทางด่วนเลยเนี่ย
ครั้งหน้าแนะนำให้ใส่ส้นตึกมานะคะ
ครับ
มาที่น้องเจนบ้าง น้องเจน เรื่องนี้ถือว่าเป็นหนึ่งสาวที่อยู่ในกลุ่มเกรียน เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ตอนแรกก็เขินๆอ่ะต้องปรับตัวนิดนึงเพราะว่ามีแต่ผู้ชายเนาะแต่ไปไปมาๆเราก็พูดมากสุดกลายเป็นแบบ
ค่ะ
กลายเป็นสนิทกันไป
ค่ะ
ค่ะ
แล้วในสี่คนนี้ในสี่หนุ่มนะสี่หนุ่มเกรียนใครเกรียนสุดคะ
สนุก ก็ต้องเป็นพี่แจ๊คค่ะ
แจ็คเกรียนสุด
ใช่
ความเกรียนเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็ วันๆก็เล่นแต่มุก ก็แป๊กด้วย ภายนอกถึงเหมือนจะดูเรียบร้อยค่ะแต่ไม่ใช่
อ๋อ เล่นแต่มุก
เช่นมุกอะไรบ้างฮะ เช่นมุกอะไรบ้าง สาธิตได้ไหมนิดนึงสักหนึ่งมุก
น้องแจ็ค
มุกจีบสาวอะ ที่เองใช้ตอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มอะ กูรู้หมดแหละ กูไม่พูด
อะไรไหนไปโชว์มาสักหนึ่งมุกสิแจ็คดูซิว่าจะแป๊กหรือเปล่า
อย่าอายอย่าอาย
ต้องให้เจจูเนี่ย เจเจครับ เล่นก็เล่นเป็นคู่ครับ
อ๋อต้องเล่นเป็นคู่อ่ะสักหนึ่งมุกโชว์หน่อยค่ะ
ลองดูอ่ะ
ครับ ก็เล่นกันเป็นสนุกเลยนะครับ สนุกครับ ครับผมดีมากที่กูให้ แกให้ ครับผม
ตลกมากพี่มาเดียวต้องถอด spoil ให้เลย ตลกมากอย่างเงี้ย เออเข้าใจแล้วแป๊กจริง
ทำไมเนี่ย
นี่ในหนังอะสนุกกว่านี้เยอะนะ
อ๋อ
กิฟซี่ขอถามกิฟซี่สักนิดนึงนะคะ เรื่องนี้เนี่ยกิฟซี่เราจะดูว่าเหมือนหนังสนุกแต่บทกิฟซี่เองอาจจะแบบต้องมีทรหดอดทนบ้างเล็กน้อย
ก็ บทนะคะจริงๆก็ถ้า character ก็จะคล้ายๆตัวจริง
ค่ะ
คือแบบวิธีการพูดจาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ในเรื่องนี้ก็เล่นเป็นแบบแรงๆนิดนึง
อ๋อจะแรงนิดนึง
ใจแตกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ้าวจริงอ่ะใจแตกใจแตก
ดูใจแตกนิดนึง
ใช่
และเรื่องนี้นะคะถ้าเกิดว่าไปดูแล้วเรื่องนี้ให้อะไรบ้าง
ก็จริงๆคืออันดับแรกเลยสนุกแน่นอนอันดับสองเนี่ยคือเราก็จะมีความตลกปนกับความเศร้าซึ้งกันไปแล้วก็ที่แน่ๆก็คือว่าใครก็ตามที่เลยวัยนี้ไปแล้วดูแล้วก็จะได้รำลึกถึงวัยนี้
โอเค
แล้วคนที่อยู่ในวัยนี้ก็จะอินแน่นอนรู้สึกแบบ yes มันใช่อะไรเงี้ย
ได้เห็นนะครับก็คือคำว่ามิตรภาพของผม
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ จากตลกเป็นพระเอกเลยอ่ะ
ผมพูดดีไหมครับ ปรบมือหน่อยครับทีมงาน ขอบคุณครับ
ค่ะเอาล่ะวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับเรานักแสดงทุกคนเลยนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วย
ขอบคุณทุกคน
เดี๋ยวขอเชิญถ่ายภาพกันก่อนนะคะถ่ายภาพกันก่อนและเดี๋ยว18ค่ะพรุ่งนี้ค่ะ18
ครับผม
เมษายนไปเจอกันนะคะตอนนี้เชิญพี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูรอบสื่อมวลชนในวันนี้นะคะหนังฉาย2 ทุ่มตรงนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงภาพยนตร์ได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้กับเรานักแสดงแล้วก็ผู้สนับสนุนของเราด้วยวันนี้หมดหน้าที่ของนาด้าแล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ